ติมค่ะ ไอติม บาดนี้กินหยังก็จับเฮ็ดคลิปเบิดแล้วพี่น้อง บาดนี้มันตันล่ะ <laughs> เนาะค่ะ บ่ใส่เพลงในบาดนี้ นั่งใกล้จอเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าแม่นอึ่งไข่ นึกว่าอึ่งไข่ <laughs> ที่มันแคบพี่น้อง เนาะค่ะ พอได้ปกหัวนอน ที่มันแคบพอได้ปกหัวนอน ไอติมแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง บ่แม่นปากเป็น ไทศรีสะเกษเพิ่นขายกับข้าว อันนี้เพิ่นไปได้สูตรมาค่ะพี่น้อง มีโลโก้บ่ บ่มีเนาะ เพิ่นไปได้สูตรมา เพิ่นเลยปากับข้าว เพิ่นเลยมาขายอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เจ้าของเป็นคนมักกินไอติมแซ่บเด้อค่ะ ผ่านค่ะ ค่ะ สาววรินทร์ให้สามผ่านค่ะ <laughs> สาวให้สามผ่านค่ะ สาววาให้สามผ่านค่ะ เฮ็ดงานกับปานว่าค่ะพี่น้อง ยามกินก็สิกินมันแบบสับๆๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง กินมันอย่างเดียวล่ะค่ะ ท้องท่อนี้มันสิบรรจุได้เท่าใดพี่น้อง เฮากินแล้วเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ฟาดโลด แซ่บค่ะ บ่ถนัดทางเย็นปานใดนะค่ะพี่น้อง บ่ถนัดทางเย็นปานใด ปาดโธ่ มันถึงกะทิค่ะพี่น้อง แต่กี้เพิ่นเคยขายผักในหมู่บ้านเนาะ เพิ่นก็เข้ามาในหมู่บ้าน บ่ได้กินผักแล้วบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดกับเพิ่นอันนี้ก็อุดหนุนเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะค่ะพี่น้องบ้านเฮา ขายหยังก็แล่นหากันค่ะพี่น้อง ซอยกัน แฮ่งบ่ได้กินดูดอกจ้ะ พี่น้องว่าดูบ่ อาทิตย์ละเทื่อ เทื่อก็อุดหนุนเพิ่นเนาะ เนาะค่ะ อันอากาศร้อนๆ ก็สิคักพี่เนาะ โอ้ ลูกชายเพิ่นไปสั่ง เพิ่นละใส่ข้าวเหนียวให้แม่ โอ้ย ลูกหลานลูกค้ามาหันแม่ก็ฟาดข้าวเหนียวล่ะ โอ้ย เจ้าของกินข้าวเหนียวอยู่แล้วนะ อ่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้อ บ่แม่นโปรโมทให้เพิ่นเด้อ เพิ่นขายอยู่ลำลูกกา เพิ่นก็เข้ามาหมู่บ้าน บ่อนใดเพิ่นเคยขายผักขายหญ้า เพิ่นก็เข้ามาคือเก่าค่ะพี่น้อง สาววรินทร์คือเต็มจอแท้ล่ะ <laughs> โอ้ ข้างล่างเพิ่นใส่ลูกชิดค่ะ ลูกชิดใส่แบบสับๆ เลยค่ะ <laughs> กินพี่น้องกิน กินได้กินค่ะ กระเพาะส่ำนี่มันจะกินได้เท่าใด ถ้าเป็นข้าวเหนียวก็ 5 บาท ถ้าเป็นผักก็หลากหลาย ซื้อแน่เก็บนำ เพราะว่าผักกระโดน ผักกาดจอง มีเบิดซ้ำปูซ้ำปุ้ยดอกค่ะเนาะหมู่นี่ ว่าแม่นสวนเจ้าของเบิดเอาโลด <laughs> ตู้เอา เพราะว่าหยังอะ ที่มันว่างก็เสียบเอา ไปเสียบนะ ไปเสียบไปปักไว้ บัดมันขึ้นแล้วนะ เขาเจ้าเพิ่นก็บ่กินบ่เป็น เพิ่นก็ว่าเสียบเลย มันมีที่หนู เพิ่นว่า เป็นแล้วก็กินกัน เพิ่นว่า สาววรินทร์ก็เสียบเอาตั้งแต่ของอีสานแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าทางอันนี้ก็เสียบอยู่ค่ะ อย่างเช่นไอ้ แม่นหยังเนาะ อันกะเพรา กะเพรา โหระพา นั่นน่ะค่ะ นอกนั้นก็ใส่ผักบ้านเฮาเบิด หยุดฮอดวันจันทร์พุ้นเด้พี่น้อง ผู้เฮ็ดงานก็ดี มื้ออื่นนี่ล่ะ คนสิหลายค่ะ คันหยุดหลายมื้อนะ ยามมื้อแลงก็จะมาโฮมกันค่ะ ยามเว็นก็ชิลๆ ค่ะ ขึ้นไลฟ์แหน่จักหน่อย พอเปิดการมองเห็นเนาะ กินข้าวกินน้ำนำพี่นำน้อง เซามีแฮงค่ะ เซามีแฮงจักวางจักคราวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกก็หนักหน่วงล่ะค่ะ ยามกินให้ก็กินอร่อยแน่ <laughs> ยามกินไก่ผู้ขากินอร่อยแน่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่นยาวแล้วบ่เนี่ย เอาติเนาะ ยาวโพดกะเกรงใจพี่เกรงใจน้องเนาะค่ะเนาะ คำสุดท้ายห่าง คำสุดท้ายได้ผู้บ่าวหล่อ หล่อหล่อค่ะพี่น้อง หล่อโพดหล่อโพค่ะพี่น้อง โพดโพ เอาเนาะ คำนี้ไปเด้พี่น้องบาดเนี่ย ขอบคุณมากมายนะคะ บาดนี้สาววรินทร์จับหยังได้ก็สิเฮ็ดเป็นคลิปเบิดละค่ะ ตันละค่ะ บ่มีหม่องไปแล้ว <laughs> อีหลีค่ะ ขอรับสารภาพค่ะ ขอสารภาพกับพี่น้องเลย ไป